สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาเจอกับหนุงหนิง เค เจ Channel วันนี้พาตะรัวกินในแถบอ่าสดใสนะคะ ตอนนี้อยู่ในก้ำกึ่งนะคะ อยู่แยกก้ำกึ่งที่บางแสนนะคะ ซึ่งก็จะมีร้านเครปที่อร่อยมากๆเลย มีทั้งเครปร้อนและเครปเย็นนะคะ วันนี้หนิง แบกเสื้อผ้ามา ซักนะคะ ที่เครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะคะ ก็เลยมีเวลาที่จะหาอะไรกินแถวนี้ก็เลยมาเจอร้านนี้ค่ะ คือส่องมาหลายครั้งแล้ว วันนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะสั่งกิน แต่หนิงสั่งเป็นเครปร้อนนะคะ แต่เครปเย็นไว้เดี๋ยวโอกาสหน้ามาลองอีก มาทานอีก แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ไปรีวิวหรือไปลองไปชิมร้านไหน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ถ้าหากว่าหนิงมีโอกาสได้ไปหนิงก็จะไปลองกินดู แล้วมาให้เพื่อนๆดูนะ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อยู่ที่ไหนยังไง อันนี้สอบถามหรือแนะนำกันมาได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้หนิงก็พามากินเครปร้อนนะคะ ซึ่ง ได้ข่าวมาว่าร้านนี้อร่อย เครื่องเยอะ ราคาไม่แพงนะคะ ก็สมกับคุณภาพที่เขาทำมานะคะ อืม หนิงเลือกเอา พริกเผาหมูหยองนะคะ อืม อันนี้เขาก็เลือกให้ แต่ขออนุญาตร้านเขาแล้วนะว่าขอถ่ายนิดนึง เขาก็ใจดีบอกว่าถ่ายได้เลยจ้า แล้วก็ถ่ายแบบเงียบๆเป็นมุมเล็กๆนะคะ นี่เขากำลังใส่แฮมด้วย แล้วเดี๋ยวใส่หมูหยองด้วยนะคะ นี่ฟูๆเลย น่ากินมากๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่สดใสอยู่บางแสนอยู่แล้วนะคะ ลองมาทานร้านนี้ได้ เป็นรถทรัคนะคะ เป็น รถยนต์ที่เขาจอดแบบ ข้างๆขายได้เลย อยู่ตรงแยกก้ำกึ่งนะคะเพื่อนๆ โอ๊ย อยากกิน คือวันนั้นสั่งไปสองอัน ก็หมดนะคะ กินคนเดียว อ่ะแบ่งแบ่งให้แฟนด้วย นี่ราดซอสแล้วคืออร่อยมากเลยนะคะ คือเวลาเครปอะกินแบบกรอบๆร้อนๆก็ว่าอร่อยแล้วนะคะ แต่ร้านนี้คือเขาเป็นสูตรแป้งยังไงไม่รู้ แม้ปล่อยให้มันเย็นน่ะ นิ่มแล้วอะยังอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้โม้นะ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรทั้งนั้น ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ ชอบเครปนะคะ สายเครปนะคะ มาทานร้านนี้ได้เลยนะคะ ที่แยกก้ำกึ่งนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าหนุงหนิง KJ Channel ด้วยนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกัน ไปละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย